Hello everyone, Teacher Gap is back. Today I'm gonna teach you guys with the lesson of what time is it. Uh, this lesson is a little bit advanced from the previous lesson, so please pay uh, a little bit of attention so you gonna uh, totally understand this lesson. อ่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Teacher กราฟกลับมาแล้ว แล้วก็วันนี้ Teacher กราฟเนี่ยจะมาสอนเรื่องที่มันค่อนข้างจะยากขึ้นนิดนึงสำหรับเด็กป .สาม นั่นก็คือการบอกเวลานั่นเอง มันหลายคนเนี่ยก็น่าจะพอรู้ว่าการบอกเวลาในภาษาอังกฤษเนี่ยมันยากแบบหมายถึงว่าไม่ได้ยากหรอกแต่แบบมันมีเยอะมันมีหลายหลายแบบอะไรเงี้ยวันนี้ Teacher กราฟก็จะมาสรุปให้ฟัง แล้วก็ถ้าใครตั้งใจนิดนึงเนี่ย พอจบคลิปเนี้ยน่าจะบอกเวลากันเป็นแล้วแหละเพราะงั้นเนี่ยลองตั้งใจกันนิดนึง ก็ถ้าทำได้เนี่ยมันจะได้ดูแบบเท่มากเลยเวลาเราบอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษอะเนาะไปอ่ะ What time is it? What time is it? แปลว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว เราสามารถใช้ what time is it ได้ในแบบอิริยาบถทั่วไปเลยว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่เราอยากถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่คนเขาจะพูดกันว่าเอ่อ what time is it? Do you know what time is it? ประมาณนี้นะ เป็นคำถามเบสิกมาก เอ่อ มันอาจจะ advance กว่านี้ได้ อาจจะเป็นว่า เอ่อ แต่ว่าเด็กๆ อยากให้เด็กๆรู้แค่ what time is it ก่อน สามารถใช้ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากแบบรู้เพิ่มเติมว่า เอ้ย มันแบบมีคำไหนอีกไหม อย่างเงี้ย ลองหาได้ อาจจะเช่น do you know uh, what happened? What time is it? คุณพอจะทราบไหม แบบว่าตอนนี้กี่โมงอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ what time is it เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นประโยคที่ค่อนข้างจะเบสิกมาก เพราะงั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองทำความเข้าใจกับกับเอ่อคำคำนี้เนาะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็ไปลุยกันต่อ พอรู้คำถามแล้วเนี่ยทีเนี้ยเราก็ต้องรู้คำตอบด้วยใช่ไหมว่ามันจะตอบยังไงอ่ะไปอ่ะอันนี้ทวนให้ก่อน อันนี้คือรูปร่างของนาฬิกา อันนี้คือรูปร่างของนาฬิกาใช่ไหม เป็นนาฬิกาเอ่อแบบเข็ม อืม แบบเข็ม เด็กๆอาจจะบางคนอาจจะอ่านเป็น บางคนอาจจะอ่านไม่เป็น อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ที่ชกราฟบอกให้คร่าวๆก่อนว่านาฬิกาเข็มเนี่ยมันจะมีเข็มสั้นกับเข็มยาวใช่ไหม บางอันก็จะมีเข็มวินาทีด้วย เข็มสั้นเนี่ยจะเป็นตัวบอกชั่วโมง เข็มยาวเนี่ยจะเป็นตัวบอกนาทีนะ แล้วเด็กๆอาจจะงงว่า เอ้ย มันนับยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเข็มสั้นชี้ไปที่เลขหนึ่งมันก็คือตอนเนี้ยบ่ายใช่ไหมบ่าย ชี้ไปที่เลขสองบ่ายตีหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าชี้ไปที่เลขสองก็ตีสองบ่ายสองอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเป็นเข็มยาวเนี่ย เข็มยาวเนี่ย ถ้ามันชี้ไปตามเลขต่างๆเนี่ย เราจะนับยังไง ก็อยากจะสอนเด็กๆง่ายๆ อ่า น่า น่าจะง่ายนะ <laughs> ก็คือให้คูณห้าเข้าไปในตัวเลข ถ้าเป็นเข็มยาวคูณห้า เช่น ชี้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งคูณห้าก็เท่ากับห้าใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเข็มยาวชี้ไปที่เลขหนึ่งเนี่ยแสดงว่าตอนเนี้ยห้า ห้านาที สมมติเก้าโมงห้านาที อย่างเงี้ยเป็นต้น ชี้ไปที่เลขสี่อย่างเงี้ย อ่ะเราคูณห้าเข้าไป ห้าสี่ยี่สิบ อ่ะสมมติก็เป็นสามโมงยี่สิบอย่างเงี้ยเป็นต้น สมมติเข็มสั้นชี้เลขสาม เข็มยาวชี้เลขสี่อย่างเงี้ย ก็จะเป็นสามโมงยี่สิบนะ หรือว่าตรงนี้เลขสิบเอ็ดคูณห้าเข้าไป สิบเอ็ด ห้าเป็นห้าสิบห้าใช่ไหม ก็เข็มสมมติเข็มสั้นชี้ไปไม่ sorry <laughs> เข็มสั้นชี้ที่เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบเอ็ดอย่างเงี้ย ก็เป็นหกโมงห้าสิบห้าแบบเนี้ยเป็นต้นนะ อันนี้ก็คือคร่าวๆ ลอง ลอง ลองฝึกกันดู เด็กๆบางคนน่าจะอ่านเป็นแหละ ไม่น่ามีปัญหา แต่สำหรับคนที่ยังไม่คล่อง ยังไม่คล่องก็ลองใช้นาฬิกาเข็มดูเนาะ เออ อ่ะ อีกอย่างที่อยากให้รู้ไว้สำหรับเกี่ยวกับเรื่องเวลาเนี่ย อันนี้หลายๆคนน่าจะพอคุ้นเคยก็คือ เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม sorry เอ เอ็ม เนี่ยคือมันคือตอนตั้งแต่ตีหนึ่งถึงเที่ยงวัน หรือว่านั่นก็คือตอนเช้านั่นเองตอนเช้า ส่วน พี เอ็ม เนี่ยก็คือตั้งแต่บ่ายหนึ่งถึงเที่ยงคืน หรือว่าตอนบ่ายไปถึงช่วงกลางคืนนั่นเอง เอ เอ็ม คือตอนเช้าเนาะตีหนึ่งถึงเที่ยงวัน พี เอ็ม ตั้งแต่บ่ายหนึ่งถึงเที่ยงคืนนะ อันนี้อยากให้ทุกๆคนจำให้ได้ เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม เนี่ยไม่ยาก อ่ะ เรามาเริ่มวิธีการบอกเวลากันเลยนะ เรามาดูวิธีแรกซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็เอ่อปกติสำหรับคนที่ส่วนใหญ่ใช้อย่างอื่นไม่เป็น เวลาที่เราบอกเวลาเนี่ยเราก็จะใช้วิธีนี้กันสำหรับคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเรียนแล้วเราคล่องแล้วเนี่ย พวกเนี้ยก็จะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะมีความเท่มากกว่านี้ในสไลด์หลังๆ แต่ว่าเดี๋ยวสอนเบสิกก่อน การบอกอย่างแรกเนี่ยก็คือการบอกให้มันตรงตัว การบอกตรงตัวเลย ตรงตัว ส่วนใหญ่วิธีการบอกแบบตรงตัวเนี้ยเนี้ยจะเป็นการบอกแบบคนอเมริกันบอกกันนะ
การบอกแบบคน
ถ้าเด็กๆพอรู้เนี่ยก็จะรู้ว่าคนอเมริกันค่อนข้างจะง่ายกว่าคนอังกฤษเนาะ คนอังกฤษเขาจะไม่ค่อยพูดที่มันตรงตัว เขาจะซับซ้อนกว่านี้ อ่ะ เรามาดูวิธีแรกกันเลยก็คือ เช่น อันเนี้ย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม เนี่ย วิธีการบอกเนี่ย คนอังกฤษกับคนอเมริกันเนี่ยเขาจะบอกเหมือนกัน ก็คือ one o'clock หรือว่า one พี เอ็ม one เอ เอ็ม อันเนี้ยตรงตัว อันเนี้ยใช้เหมือนกันทั้งอังกฤษแล้วก็อเมริกัน ถ้าสมมติบ่ายโมงเป๊ะก็จะเป็น one o'clock บ่ายสองหรือว่าตีสองก็เป็น two o'clock two เอ เอ็ม two พี เอ็ม อย่างเงี้ยตรงตัวเลย easy มาก ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่เป็นจุดศูนย์ศูนย์ล่ะ ก็จะเป็น ถ้าสมมติว่ามันชี้เลขหนึ่งใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เลขหนึ่งเข็มสั้นเลขหนึ่งเข็มยาวเลขสี่ ห้าสี่ยี่สิบ อ่ะ บ่ายโมงยี่สิบ เราก็จะพูดแบบตรงตัวได้ว่า one twenty one twenty ก็คือพูดตามเลขไปเลย หรืออาจจะเป็นเนี่ย ชี้ไปที่เลขสามกับเลขสี่แหละ แล้วก็เข็มยาวชี้ไปที่เลขเก้าใช่ไหมอ่า แต่ เอ เอ็ม ตีสามสี่สิบห้า ก็จะเป็น three forty-five three forty-five แบบนี้เนาะ แบบง่ายๆ ก็คือตรงตัวเลย อันเนี้ยวิธีแรก ต่อไปวิธีที่สองวิธีที่สอง อันนี้จะใช้กับตอนครึ่งเท่านั้น ตอนครึ่ง คำว่าครึ่งเนี่ยภาษาอังกฤษคือ half half เพราะงั้นเนี่ยถ้าเด็กๆเห็นเข็มยาวชี้เลขหกเมื่อไหร่เนี่ยรู้เลยว่ามันคือครึ่งใช่ไหม พอเราเห็นบ่ายโมงครึ่งเนี่ย เราเอา half ขึ้นข้างหน้า half past one half past one บ่ายโมงครึ่ง พี เอ็ม ถ้าเป็น เอ เอ็ม เราก็พูดเหมือนกันเลย half past one แต่ถ้าอยากให้คนรู้ว่าเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางวันเนี่ย เราก็เติม พี เอ็ม เอ เอ็ม เข้าไปตอนท้าย half past one เอ เอ็ม ว่า half past one in the morning ก็ได้ ตอนเช้าเราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ตีหนึ่งครึ่งนั่นเอง นี่ล่ะ ห้าจุดสามศูนย์ พี เอ็ม เราก็พูดได้ว่า half past five half past five อ่ะ สิบโมงครึ่งล่ะ เหมือนกันเลย half past ten half past ten อืม แค่นี้เอง half ง่ายๆเนาะ ครึ่ง อ่ะ ก่อนไปเนี่ย อันนี้อยากให้รู้ไว้ก่อน คำว่า quarter quarter เนี่ย quarter เนี่ย เด็กๆบางคนอาจจะรู้ว่ามันคือสามส่วนสี่ใช่ไหม quarter อืม อาจจะเคยได้ยินเขาพูดกันไตรมาสไตรมาสอะไรเงี้ย หรือว่า quarter เนี่ยสาม จริงๆมันคือสาม คือในภาษาเวลาเนี่ย ที่มันแปลว่าสิบห้าเนี่ย ก็ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ถ้าให้ teacher กราฟเดาเนี่ย ตอนที่เข็มยาวชี้เลขสาม สามคูณห้ามันก็คือสิบห้า ประมาณเนี้ย คิดว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ย quarter ในในภาษาการบอกเวลาเนี่ย มันแปลว่าสิบห้า แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันบอกมันแปลว่าสาม แบบไตรมาส ถ้าเด็กๆรู้จักไตรมาสหนึ่งมันจะมีสามเดือน อาจอาจจะงง อย่าอย่าเพิ่งไปสนใจมัน รู้แค่ว่า quarter ในภาษาเวลาเนี่ยมันคือสิบห้าแล้วกันนะ อ่ะ quarter แปลว่าสิบห้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อ เนี่ยการบอกเวลาแบบต่อไปเนี่ย มันจะแบ่งครึ่ง มันจะแบ่งครึ่งด้านซ้ายกับด้านขวา หรือว่าด้านหนึ่งถึงหก แล้วก็ด้านเจ็ดถึงสิบสองนะ อ่ะ ด้านด้านฝั่งเนี่ยที่ teacher กราฟ แบ่งมาทางด้านด้านขวาเนี่ย ถ้าเข็มยาวมันชี้ด้านฝั่งเนี่ย ที่มันยังไม่เลยเศษครึ่งชั่วโมงไปอาจจะเป็นเอ่อสิบโมงห้านาทีสิบโมงสิบนาทีสิบโมงสิบสี่สิบโมงสิบห้าสิบโมงยี่สิบสิบโมงยี่สิบเก้า สิบโมงครึ่งอ่ะพวกนี้เราจะใช้ past เช่น half past five แบบเนี้ยใช่ไหม เราจะใช้ past อ่ะแต่ว่าถ้ามันเลยเลขหกมาเป็นเอ่อสิบโมงสามสิบห้าสิบโมงสี่สิบสี่โมงสี่สิบห้าสี่โมงสิบห้าสิบสี่โมงห้าสิบห้าอะไรพวกเนี้ยเราจะใช้ to กับมัน เราจะใช้ to ด้านฝั่งซ้าย อาจจะงงๆ วิธีใช้มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยว ค่อยๆดูวิธีใช้กันไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึนลองลองดูรูปแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจกับมันก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่า past กับ to เนี่ยเขาใช้ยังไง แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างก็คือ quarter แปลว่าสิบห้า quarter แปลว่าสิบห้านะอ่ะไป แบบที่สามแบบ past past แบบที่ฝั่งนาฬิกาอยู่ทางฝั่งขวาเห็นไหมเข็มยาวอยู่ทางฝั่งขวาอ่ะจริงๆเข็มสั้นเนี่ยมันมาอยู่ทางฝั่งนี้ได้ แต่ว่า teacher กราฟเอาตัวอย่างมามันอยู่ฝั่งขวาเนาะแต่เข็มยาวเนี่ยต้องอยู่ฝั่งขวาหมด อย่างเงี้ยเราถึงจะใช้ past อ่ะเช่น บ่ายโมงยี่สิบ บ่ายโมงยี่สิบ เราจะเอาตัวข้างหลังเนี่ยขึ้นหน้า จะเป็นคำว่า twenty เราใช้ past ไว้ตรงกลาง past แล้วเอาตัวหน้าเนี่ยไว้ข้างหลัง twenty past one อย่างเงี้ยเท่าแปลว่าบ่ายโมงยี่สิบ เนาะ อย่างนี้เป็นต้น อ่ะ ต่อไปสี่โมงสิบห้า สิบห้า อย่างที่ teacher กาบอกตอนแรกในภาษาอังกฤษ สิบห้า ก็คือเอ่อในการ พูดถึง เอ่อเวลาเนี่ย ภาษาอังกฤษมันก็คือ quarter ใช่ไหม ถ้าเป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาตัวหลังขึ้นก่อน มันก็จะเป็น quarter past ไว้ตรงกลาง quarter past four four ไว้ข้างหลัง quarter past four สี่โมงสิบห้านะไม่ไม่ไม่ยากเนาะ เห็นไหมง่ายๆ ชิวๆ อ่ะ ตัวอย่างสุดท้าย เข็มยาวชี้เลขหนึ่งก็คือห้าใช่ไหม ตีสามห้านาที เอาข้างหลังขึ้นเลย five past three five past three แค่นี้เอง past ใช่ไหม ง่ายมาก ต่อไป to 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 คือด้านฝั่งซ้าย เอ้ย เออ ใช่ <laughs> ฝั่งซ้าย ทีเนี้ยการบอกฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะไม่เหมือนฝั่งขวา ตรงที่ถ้าเป็นฝั่งขวาเนี่ย เราบอกได้เลยว่าตอนนี้เป็นบ่ายโมงยี่สิบก็คือ twenty past one ใช่ไหม แต่ด้านเนี้ยถ้าใช้คำว่า to เนี่ย มันจะเป็นการบอกเวลา เพื่อว่าอีกกี่นาทีจะเป็นชั่วโมงข้างหน้า อาจจะงง <laughs> เราดูตัวอย่างแรก ตอนนี้คือบ่ายโมงสี่สิบบ่ายโมงสี่สิบใช่ไหม ซึ่งบ่ายโมงสี่สิบเนี่ย มันอยู่ฝั่งทางซ้าย แล้วถ้าเราดูดีๆเนี่ย อีกยี่สิบนาทีมันจะเป็นบ่ายสองใช่ไหม อีกยี่สิบนาทีจะเป็นบ่ายสอง เขาเลยใช้วิธีนี้เป็นการบอกเวลา นั่นก็คือ อีกยี่สิบนาทีบ่ายสอง หรือว่าบ่ายโมงสี่สิบเนี่ย เราก็พูดได้ว่า twenty twenty ก็คืออีกกี่นาทีบ่ายสองใช่ไหม มันก็คือ twenty to ใช้คำว่า to จะบ่ายสองก็คือ to twenty to two นั่นเอง อาจจะยาก ลองดูอีกข้อหนึ่ง ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบห้า ห้าโมงสี่สิบห้าใช่ไหม เข็มยาวชี้เลขเก้า เข็มสั้นชี้เลขห้า ดูดีๆมันก็คืออีกสิบห้านาทีหกโมงใช่ไหม อีกสิบห้านาทีหกโมง เพราะฉะนั้นอีกสิบห้านาทีเราก็ใช้ quarter to อีกหกโมงใช่ไหม six quarter to six แบบนี้ นะ อ่ะ ตัวอย่างสุดท้าย ตอนเนี้ยสิบเอ็ดโมงห้าสิบ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ ดูอีกแบบมันก็คืออีกสิบนาทีเที่ยง อีกสิบนาทีเที่ยงใช่ไหม นั่นก็คืออีกสิบนาทีมันก็คือ ten To เข็มยาวกำลังชี้เลขสิบสองใช่ไหม ten to twelve ten to twelve แบบนี้นั่นเองนะอ่ะอาจจะอาจจะสับสนนิดนึง เดี๋ยวเด็กๆเนี่ยค่อยๆทวน หรือว่าย้อนวิดีโอกลับไปดูหน่อยก็ได้อ่ะสำหรับคนที่ยังไม่แม่นเนาะสี่วิธีการบอกเนี่ยเป็นสี่วิธีหลักๆ ในภาษาอังกฤษที่เขาใช้บอกเวลากัน ถ้ามันจะเก๊กแบบโกโก้เท่ๆเลยนะคำว่า past กับคำว่า to เนี่ยเขาใช้บ่อยมาก แล้วก็คนฝรั่งเนี่ยเวลาบอกเวลาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบ past กับ to เนี่ยแหละ twenty to two เอ่อ quarter to five อย่างเงี้ยเขาจะใช้เยอะมาก เพราะงั้นเนี่ยอยากให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจแล้วก็เอ่อพยายามใช้ให้เป็น มันจะได้แบบเอ่อนอกจากใช้เป็นเราสามารถบอกคนอื่นได้ใช่ไหมเวลาเราฟังดูการ์ตูนดูหนังอะไรเงี้ยการบอกเวลาดูไทม์ไลน์เวลาในหนังในการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะบอกเวลาแบบกันแบบนี้แหละ ซึ่งมันก็ค่อนข้างสำคัญเนาะก็เลยอยากให้ใช้แล้วก็จำได้ เพราะมันสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราสามารถถามคน what time is it ได้ในแบบทุกช่วงเวลาเลยถูกไหมล่ะ เวลาเขาตอบเราอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเนาะอ่ะมันจะมีแบบการบอกเวลาอีกประปรายนิดหน่อย เช่น ตอนเที่ยง เราสามารถใช้คำว่า noon ได้ noon ตอนเที่ยงวัน midday นะ อันนี้ลืมศูนย์อีกตัวหนึ่ง เที่ยงคืน midnight อย่างเงี้ย midnight หรือว่าถ้าจะบอกประมาณเก้าโมง ก็บอกว่า it's around nine o'clock หรือว่า it's around nine twenty ประมาณเก้าโมงยี่สิบอะไรเงี้ยนะ it's around uh, quarter to nine มันประมาณแบบอีกสิบห้านาทีแบบเก้าโมงอะไรอย่างงี้นะคำว่า around ถ้าบอกเกือบจะบ่ายสองเกือบจะบ่ายสองก็เป็น it's about two หรือว่า it's about two p m ก็ได้นะเกือบจะ